มามา
ใต้กระดูกตกออกมา
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
โอ้ย
ค่ะวันนี้คุณแม่ได้เข็มขัดนะคะ เข็มขัดเงินนะคะ ค่ะรหัสสองรหัสสี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะรหัสสามกับรหัสสี่นะคะ หมายเลขสามกับหมายเลขสี่ค่ะ
นะครับเอา
ค่ะเป็น
ไว้แล้ว
ค่ะเป็นเข็มขัดเงินเงินลมควันนะคะ ราคาร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันค่ะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ รหัสสามค่ะนี่รหัสสามนี่รหัสสี่นะคะ ดูลายนะคะ ค่ะเป็นเงินลมควันค่ะ ราคาร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเอาไว้ติดบ้านนะคะ คุณแม่บ้านทุกๆท่านนะคะ ค่ะเข็มขัดเป็นตัวสำคัญที่สุดนะคะ ค่ะเวลาลูกหลานเรามีงานฟ้อนงานรำงานแสดงนะคะ จะต้องได้ใช้เข็มขัดค่ะ เพราะว่าคาดค่ะ คาดผ้าถุงนะคะ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะบางทีมีการมีงานเนี่ยงานแต่งนะคะ ท่านก็เอาไปกั้นประตูเงินประตูทองค่ะ มีความหมายมากค่ะ ค่ะจะเป็นแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เอาไว้ติดบ้านประจำบ้านเราไว้นะคะ ค่ะกั้นประตูเงินประตูทองเนี่ยค่ะ บ้านของคุณแม่นี่ค่ะ เวลามีงานแต่งวิ่งหากันค่ะ พวกเข็มขัดเนี่ยค่ะ เอามากั้นประตูเงินประตูทองนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะ เป็นเงินลมควันนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาร้อยห้าสิบบาทนะคะ พวกค่ะรุ่นรุ่นเล็กค่ะเขาเรียกว่ารุ่นรุ่นกลางค่ะ ค่ะมันจะมีรุ่นใหญ่อีกนะคะ ค่ะราคาร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลข หมายเลขสามกับหมายเลขสี่นะคะ ค่ะท่านชอบลายไหนนะคะ ค่ะ คุณแม่จะยกให้ดูนะคะ ค่ะหมายเลขสามหรือหมายเลขสี่ก็ทักเข้ามานะคะ ค่ะเป็นเข็มขัดค่ะสำหรับคาดไปไหนมาไหนเดินทางค่ะ ค่ะเวลามีงานนะคะ งานฟ้อนงานรำงานแสดงนะคะ ลูกหลานเราต้องมีงานอยู่เรื่อยค่ะ เอาซื้อติดบ้านไว้ประจำบ้านค่ะ หรือท่านซื้อไว้คาดเอวเองก็ได้ค่ะ นุ่งผ้านุ่งนุ่งผ้าสิ้นเราก็ต้องคาดเข็มขัดอยู่แล้วค่ะ เป็นเข็มขัดเงินลมควันนะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำนะคะ เข็มขัดเงินลมควันพวกนี้ค่ะ ค่ะเป็นเข็มขัดค่ะ เข็มขัดเงินเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ เป็นเงินเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นเงินลมควันค่ะ เขาเรียกว่าเงินลมควันค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ท่านชอบลายไหนท่านทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ เอาไว้ประจำบ้านค่ะ ค่ะนี่ค่ะ รหัสสองค่ะ รหัสสองกับรหัสหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งนี่ค่ะ นี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะคะ ค่ะ ท่านชอบหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองก็ทักคุณแม่นะคะ ค่ะ นี่หมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะลายค่ะ ค่ะหมายเลขสองค่ะหมายเลขหนึ่งอยู่มือซ้ายค่ะหมายเลขสองอยู่มือขวานะคะ ค่ะท่านดูลายนะคะว่าท่านชอบลายไหนนะคะเป็นเข็มขัดเงินค่ะเงินลมควันค่ะ ค่ะใช้ดีมากค่ะ เอาไว้ประจำบ้านนะคะเวลาลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำงานแสดงนะคะท่านต้องได้หาค่ะเข็มขัดพวกนี้ค่ะ ค่ะและมีงาน งานแต่งก็ไว้กั้นประตูเงินประตูทองค่ะเป็นตัวสำคัญนะคะซื้อไว้ติดบ้านค่ะคุณแม่บ้านค่ะเรานุ่งผ้าซิ่นเราก็ต้องคาดเข็มขัดอยู่แล้วค่ะค่ะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็น ค่ะเป็นของดีนะคะเป็นเงินลมควันค่ะเงินแท้ค่ะ ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเงินค่ะเป็นเงินลมควันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะไม่ดำค่ะไม่ดำไม่ลอกนะคะเป็นเงินลมควันค่ะราคาร้อยห้าสิบบาทค่ะ เข็มขัดเงินค่ะ
ข้างหน้ามันหยัง ร่องบ่ มากินน้ำร่อง
ค่ะแล้วก็มีราคาร้อยเก้าเก้านะคะค่ะนี้ค่ะรุ่นใหญ่ค่ะ ค่ะ อันนี้รหัสห้านี้รหัสหกค่ะค่ะจะมีอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะนี่ห้าค่ะ นี่ห้านี่หกค่ะ ค่ะดูเอานะคะท่านชอบลายไหนนะคะ ค่ะมีห้ากับมีหกค่ะ เป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะพวกนี้เส้นยาวเส้นใหญ่นะคะสำหรับคนตัวใหญ่นะคะค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะซื้อไว้ประจำบ้านติดบ้านได้ค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะเวลามีลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำงานแสดงนะคะต้องวิ่งหาเข็มขัดกันอยู่แล้วค่ะเอาไว้ประจำบ้านค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันนะคะค่ะราคาอยู่ที่ ร้อยเก้าเก้าค่ะพวกเส้นใหญ่นะคะค่ะเส้นใหญ่เส้นยาวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะ ค่ะนี่ค่ะดูลายนะคะท่านชอบลายไหนนะคะ ค่ะเลขห้าค่ะเลขห้าอยู่มือซ้ายค่ะเลขหกอยู่มือขวานะคะ ค่ะเราดูเอานะคะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะเงินเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะเข็มขัดนี่ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะรุ่นนี้ค่ะรุ่นเส้นใหญ่นะคะ ค่ะรุ่นเส้นใหญ่ค่ะท่านมักลายไหนก็โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะมักลายไหนนะคะ
อืม ดังบอกคือเก่า <laughs> บาเห่า
ค่ะนี่ค่ะเป็นลายก้นหอยค่ะรหัสเจ็ดนะคะเป็นลายก้นหอยค่ะ ค่ะเป็นเงินลมควันนะคะลายก้นหอยค่ะสวยงามมากค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะไว้ประจำบ้านค่ะคุณแม่บ้านค่ะพวกนี้เป็นเส้นใหญ่เส้นยาวนะคะ ค่ะเส้นใหญ่เส้นยาวค่ะจัดราคาร้อยเก้าเก้าค่ะ ค่ะเป็นเข็มขัดเงินลมควันค่ะ ค่ะเอาไว้ประจำบ้านว่าค่ะ คุณแม่บ้านค่ะ เรากำมีการมีงานเราจะไม่ได้ไปยืมเพื่อนบ้านนะคะ จะไม่ได้ไปวิ่งหาค่ะ ไว้ประจำบ้านไว้ดีค่ะ เป็นเข็มขัดนี่ค่ะ ค่ะ เราคาดไปไหนมาไหนก็ คาดผ้าสิ้นค่ะ เวลาเรานุ่งสิ้นผู้หญิงเรานะคะ คุณแม่บ้านนะคะ หรือเวลามีงานรำงานแสดงค่ะ ลูกหลานเราต้องมีงานรำงานแสดงอยู่แล้วค่ะ แต่ละโรงเรียนแต่ละแห่งนะคะ ค่ะ ซื้อไว้ประจำบ้านค่ะ ค่ะ รุ่นนี้อยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะ
บ่มีเลย
ค่ะ เป็นลายก้นหอยนะคะ ค่ะ ลายก้นหอยค่ะ ค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
มันสุกมันบ่สุก
ค่ะ สนใจเข็มขัดโทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทย ที่ติดตามคุณแม่มาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ